ครับวันนี้เราม,แบบมีทฤษฎีนะ่าสนใจเกี่ยวกับวันปล่อยโซโล่หรือว่าเพลงเดียเ่ยวเพลงใหม่ของน้องลิซ่าแบล็คพิงนะฮะจากแฟนคลับต่างประเทศซึ่งเขาเขียนไว้ได้ดีมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวันที่เธอน่าจะปล่อยด้วยเหตุผลต่างๆประการนานารวมถึงวันที่จะปล่อยโปสเตอร์ทีเซอร์หรือว่าตัวอย่างของเธอด้วยเราไปรับชมรับฟังกันนะฮะ คือตอนนี้เจนนี่กับโรเซ่ปล่อยผลงานของพวกเธอออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขณะที่จีซูเนี่ยก็ดีด้านการถ่ายละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่น้องลิซ่าเท่านั้นที่ยังไม่มีผลงานเดี่ยวอย่างจริงจังแต่เดือนกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสื่อกาหลีโอเซนเขาก็รายงานว่าโซโลของลิซ่าเนี่ยกำลังถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะเดียว,ว่าสิ้นสุดการรอคอยเสียทีและผลงานเดียเ่ยวก็จะถูกปล่อยเร็วๆนี้แล้วซึ่งเร็วนี้เราก็ไม่รู้ว่าเร็วขนาดไหนนะ แต่แฟนคลับหลายคนว่ามันอาจจะเร็วกว่าที่คิดก็ได้ครับเริ่มมันเรื่องต้นมาจากเจ้าน้องหมาตัวนี้ครับฟังไม่ผิดนะน้องหมาตัวนี้เป็นน้องใหม่ของลิซ่าชื่อว่าเจ้าเลิฟซึ่งก่อนหน้านี้ตอนน้องลิซ่าซื้อเลโก้มานะครับเธอเคยบอกไว้ว่าอันนี้จะเป็นแมวตัวสุดท้ายของเธอแล้วซึ่งเธอก็ทําตามที่พูดจริงๆเพราะว่าเธอซื้อหมามาแทนนั่นเองข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะทุกครั้งที่น้องลิซ่าซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่เธอมักจะมีผลงานใหม่ๆออกมาเสมอครับไม่ว่าจะเป็นลีโอ Lily Film 1, ตอนลิล ลิลลี่ต่อลิลลี่ฟิล์มสามลูอิสต่อลิลลี่ฟิล์มสี่เลโก้ต่อลิลลี่ฟิล์มเดอะมูฟวี่นะฮะเพราะฉะนั้นน้องเลิฟมาแสงว่าเธอต้องมีผลงานใหม่ๆออกมาเร็วๆนี้แล้วแหละผลงานที่ใกล้ที่สุดนะครับก็ตอนนี้จะมีสองทางเลือกเป็นดีเจสเน็กกับลิซ่าโซโล่แต่ดูจากการประโคมข่าวทั้งหลายของสื่อทุกสำนักและการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอแล้วน่าจะเป็นโซโล่ของเธอมากกว่าเพราะเป็นผลงานเดี่ยวของเธอด้วยอันนี้น้องหมามายืนยันแล้วนะครับว่ามีโซโล่อ้าวแล้ววันที่ล่ะ แฟนๆหลายคนคาดการว่าน่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่หลายคนนะครับคาดการกันว่ายังไงก็ต้องมาในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนเพราะว่าถ้ามาสายกว่านี้ไปเดือนกันยาหรือว่าตุลามันจะตีกับผลงานของวงแล้วเพราะในเดือนตุลา Yg เคยประกาศไว้ว่าจะมีผลงานใหม่ออกมานะครับสำหรับวง Blackpink น่าจะเป็นเพลงใหม่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมนี้มาแน่ครับสําหรับวันที่ดีที่สุดในเดือนสิงหาคมเนี่ยคงหนีไม่พ้นวันที่27เพราะตรงกับวันเกิดของเธอนั่นเองถึงแม้จะเดือนไม่ตรงก็ตามเดือนเกิดของเธอนั้นเป็นวันที่27เดือน3แต่อันนี้27่เดือน8แต่ก็น่าเป็นวันดีนะครับอีกส่วหนึ่งที่แฟนคลับบอกว่าน่าจะเป็นวันที่27แน่นอนเพราะว่าวันที่26สิงหาคมนะครับทุกปีเนี่ยจะเป็นวันหมาแห่งชาติไม่ใช่วันหมาแห่งชาติแหละวัััันนสุขรระดบบชาติเลยค เรียกได้ว่าทุกคนต้องมาลำลึกถึงสุนัขของตัวเองโดยเหตุผลน,นี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้น้องลิซ่าซื้อเจ้าเลิฟมาก็ได้ครับอท่านผู้ชมเขาก็โยงมาอย่างนี้นะว่าน้องหมาเนี่ยแหละมีส่วนแน่ๆเกี่ยวกับโซโล่ของลิซ่าแล้วก็โยงกันมาว่ายังไงต้องวันที่27นี้แล้วแหละถ้าจะมานะส่วนโปสเตอร์นะครับตามธรรมเนียมของ YG เนี่ยเขาจะปล่อยก่อนวันจริงประมาณ10วันพพกโปสเตอร์ตัวอย่างทีเซอร์หรืออะไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นวันที่17นี้เราอาจจะได้เห็นแล้วครับ ตัวอย่างโซโล่ใหม่ของลิซ่าว่าเป็นอย่างไรถึงตอนนั้นแน่นอนเรามาอัปเดตแน่นอนนะฮะเรียกได้ว่าทุกคนคงกรี๊ดสลบแน่นอนตอนนั้นสําหรับคอนเซ็ปต์ของโซโล่นะครับหลายคนคงทราบมาแล้วว่าตอนนี้กําลังถ่ายทําอยู่ที่เมืองปูซานนะเขาก็ไม่ได้แจ้งมาสักทีเดียวแต่บริงทั้งหลายเนี่ยไปสืบมาว่าช่างกล้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขามีสถานที่ถ่ายทําอยู่แถวปูซานซึ่งเป็นเมืองใกล้ทะเลนะใกล้ชายฝั่งแล้วก็มีภาพดูดออกมาว่ามีทะเลทรายอะไรก็ตามแล้วหลายคนก็คาดการณ์กันว่าน้องลิซ่าอาจจะมาในชุดว่นะาย แต่แหมหลายคนก็แอบห่วงนะเซ็กซี่เซ็กซี่เล็กน้อยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นคือต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยน้องลิซ่าเคยมีโอกาสได้ไปพักผ่อนที่ทะเลนะฮะแล้วก็มีการถ่ายชุดว่ายน้ําเล็กๆน้อยๆ,ๆนะครับตามภาษาสาวๆมาให้พวกเราดูด้วยผ่านไอจีของเธอซึ่งก็ต้องบอกว่าเธอออกมาแล้วลุกน่ารักนะครับไม่ได้โป๊อะไรแต่อย่างใดเลยนะฮะบิงหลายคนหายห่วงได้คือตอนนั้นเนี่ยประมาณปี62นะฮะน้องลิซ่าได้มีโอกาสบินมาพักผ่อนที่เมืองไทยแถวภูเก็ตนะ พร้อมกับโพสรูปล่องเรือชิวๆมาในชุดว่ายน้ําทูพีชนะแต่ก็ใส่เสื้อสีทูสีดำคุมไว้งดงามมานะท่านผู้ชมดูแพงเวอร์แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นกระแสะลุกฮือฮาเป็นอย่างมากนะถือว่าเดินทางมาไกลชีเดียวครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยไอจี IG เธอก็ทะลุ57ล้านคนไปที่เรียบร้อยแล้ว